ตกลงเธอกับผู้หญิงคนนั้นเป็นอะไรกัน
เราไม่ได้เป็นอะไรกันครับ
เหรอ แล้วทำไมเธอถึงไปช่วยพาเขาออกจากงานแบบนั้นล่ะ
ผมแค่สงสารเขานะครับ
ฉันก็ไม่ได้จะอะไรหรอกนะโดม ฉันก็แค่ถามเพื่อความแน่ใจ เพราะถ้าเกิดว่าเธอกับซิมาลาเป็นอะไรกัน ฉันก็คงไม่ไปยุ่งเรื่องของเธอ แต่ฉันอยากให้เธอคิดดูนะ ว่าที่เธอเสี่ยงไปช่วยเขาแบบนั้นนะมันจะคุ้มกันไหม เพราะตอนนี้ทุกคนก็รู้แล้วว่าซิมาลาโกหกอะไรไว้มากมายขนาดไหน ฉันห่วงว่าคนอื่นจะมองเธอไม่ดีไปด้วย แต่ถ้าเกิดว่าเธอ คิดอะไรกับซิมาลามากกว่าแค่ความสงสาร ฉันก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่า เธอกับเขาจะไปกันได้ไหม ถ้าหากว่าเธอไม่มีเรื่องจำเป็นต้องใช้เงิน ฉันคงไม่ห่วงเธอมากขนาดนี้หรอกโดม ฉันก็แค่อยากให้เธอมองทุกอย่างตามความเป็นจริงอะโดม แต่ถ้าเธอกับเขาไม่ได้เป็นอะไรกันก็แล้วไป แต่ถ้าเธอเป็นอะไรกับผู้หญิงคนนั้น ฉันก็คงรู้สึกผิด ที่เรียกเธอมาดึกๆดื่นๆแบบนี้ แต่ฉันยังอยากช่วยเธอ ให้เธอได้มีรายได้ไปดูแลครอบครัวนะ ฉันเป็นห่วงเธอมากนะโดม
เราต้องยอมรับความจริงว่าสุดท้าย เราก็ต้องพ่ายแพ้ให้กับคนที่อยู่เหนือเรา ยอมให้เขาทำกับเราเหมือนเป็นของเล่นชิ้นหนึ่ง ให้เขาทำอะไรก็ได้ ตามใจชอบเพื่อสนองความต้องการของเขา
คุณแม่ คุณสีครับ
โดยที่ต่อให้เราอยากจะต่อต้านยังไง อยากจะขัดขืนแค่ไหนเราก็ทำไม่ได้ สิ่งที่ทำให้เราต้องอยู่ภายใต้อำนาจของคนอื่น ก็คงหนีไม่พ้นเรื่องเงิน คนจนก็ต้องอยู่ในที่ของตัวเอง อยู่ใต้อำนาจของคนรวยตลอดไป
ฉันชอบเธอมากนะโดม เธออยากได้อะไร ฉันจะให้เธอทุกอย่าง
ตอบหน่อยได้ไหม ถ้าเธอลองมาเป็นตัวฉัน ก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าเธอจะทำเหมือนฉันไหม ใครก็อยากได้ดี พยายามที่ไป